สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Apple นะคะในช่วงของคุ้ยข่าวบันเทิงค่ะ คุ้ยข่าวบันเทิงแรกในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมสิ่งที่สวยงามๆค่ะ กับภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวค่ะ Miss Grand Thailand สองพันสิบสี่ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปีนี้นะคะไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพและก็ต้อนรับนะคะนางงามนะคะมากกว่า แปดสิบ ประเทศค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็นำทีมโดยพี่ณวัฒน์ของเราหัวเรือใหญ่ของ Miss Grand Thailand นะคะไปร่วมต้อนรับนะคะนางงามมากกว่า แปดสิบ ประเทศที่สุวรรณภูมิเมื่อวันก่อนค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นนะคะที่เป็นอดีตของ Miss Grand Thailand อย่างน้องใบเฟิร์นนัญญา ก็ร่วมเดินทางไปต้อนรับด้วยค่ะ แน่นอนเจอน้องใบเฟิร์นนัญญาในงานนี้ต้องอัปเดตนะคะ เห็นบอกว่าล่าสุดน้องมีข่าวว่าจะสละตำแหน่งอันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ และสุดท้ายค่ะเขาบอกกันว่าที่น้องสละตำแหน่งเนี่ยมันมีประเด็นว่าน้องเนี่ยอยากจะสร้างกระแสให้ตัวเองดัง อันนี้ใช่หรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังใบเฟิร์นอนัญญาเขาตอบค่ะ
เออไม่จริงค่ะเป็นข่าวลือค่ะ ก็คือที่หายไปเนี่ยคือไม่สบายค่ะ ตอนนี้ก็ไม่สบายอยู่ก็รักษาตัวค่ะ คุณหมอให้พักผ่อนเยอะๆค่ะ ไม่ให้โหมงานหนักค่ะ ก็เป็นซีสต์ค่ะ เป็นซีสต์ที่รังไข่แล้วก็คือตอนนี้รักษาสองเดือนนะคะ ว่ากินยาแล้วให้ยุบอะค่ะ ไม่ไม่ทราบจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าเฟิร์นหยุดเล่นโซเชียลอะค่ะ ช่วงนี้ก็คือไม่ติดต่อใครเลย
ไม่หรอกครับอ่าก็อยากจะบอกว่าข่าวลือที่จะปลดหรือไม่ปลดอะไรเงี้ยบอกชัดๆเลยว่าไม่เคยคิดปลดแล้วก็ไม่ปลดนะครับอ่าแต่ว่าเรื่องสุขภาพเข้าใจได้ แล้วก็พยายามที่จะแบบให้เวลาเยอะที่สุด เพราะว่าน้องเคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งตอนอายุ สิบแปด แล้วผ่าตัดแล้ว ก็ณตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับ Miss Supranational ก็ยังเป็นน้องอยู่ครับ
ก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ แล้วก็คือก็ทานยาตามที่หมอสั่งค่ะ ไม่เฟิร์นคิดว่าไม่จำเป็นต้องแก้ข่าวอะไรค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเสียหาย แล้วก็ไม่มีอะไรผิดสำหรับเฟิร์นนะคะ ก็งงๆ แต่ก็คือแบบมันไม่ใช่ความจริงอะนะคะ เราก็เลยไม่ต้องคิดอะไรกับมัน
โอ้ยังไม่ได้ตัดสินใจขนาดนั้นหวังว่าน้องไปได้ครับ ยังมั่นใจเพราะว่า เอ่อเราคัดมาเนี่ยคัดด้วยบุคลิกในแต่ละเวทีเราหวังว่าบุคลิกนี้จะเป็นบุคลิกที่ตรงใจนะครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นเรายังไม่อยากคิดเลยจริงๆครับ
ก็ กังวลอยู่นิดนึงอะค่ะ แต่ก็พยายามจะทำให้ตัวเองแข็งแรงให้เร็วที่สุดก็เลยหยุดพักงานไป
แต่ซูเปอร์อีกนานนะครับ เพราะว่าจะต้องออกเดินทางกลางพฤศจิกา ยังมีเวลาเยอะก็ยังบอกว่าไม่เป็นไรก็ช่วงนี้เนี่ยงานการกุศลเราก็ทำมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่สี่ทำไปก่อน แล้วก็อันนี้ก็ฟิตให้เต็มที่ เพราะคิวต่อไปก็จะเป็นน้องเฟิร์ส ภัทรพรหวังก็จะเดินทางวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ Miss Intercontinental ก็ด่านแรกไปก่อนนะครับ แล้วก็มาด่านที่สองก็เป็นศศิไป Miss Earth นะครับ ไปวันที่ หก พฤศจิกายน และอันนี้เป็นด่านที่สามนะครับ ไปกลางเดือนพฤศจิกายน และด่านสุดท้ายก็น้องพลอยถึงจะไปปลายปีไป Miss Tourism Inter ครับ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาเยอะไม่ต้องห่วงครับ โอ้ยไม่สร้างหรอกสร้างไหม
จริงๆหนูไม่เคยสร้างกระแสเลยนะคะ ไม่เคยคิดอยากจะมีกระแสเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าใครสร้างให้เหมือนกันค่ะ
ไม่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 
ไม่มีเลยค่ะ อันนี้หนูขอพักงานเองเพราะว่าหนูอยากดูแลสุขภาพตัวเองจริงๆค่ะ กลัวว่าเดี๋ยวพอถึงวันที่จะไปเนี่ยกลัวจะไม่ไหวค่ะ
แต่ก็ยังยังเดินอยู่อย่างล่าสุดก็เดินงานจิวเวลรี่นะครับงานจิวเวลรี่แต่ว่าเป็นงานที่อาจจะแบบปิดๆนิดนึงเพราะว่าเจ้าภาพไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมายไม่มีผลครับเป็นแค่รางวัลหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ train ได้แล้วตอนนี้เนี่ย ฟิลิปปินส์เขาก็ มามามา survey ในกองมิสแกรนด์อินเตอร์อยู่แล้วถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้อยู่แล้วครับ ครับก็ต้องก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเอาเป็นกำลังใจให้น้องใบเฟิร์นต่อไปแล้วกัน
ค่ะก็ฝากขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ครับ
แล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดมา ก็เฟิร์นพยายามจะรักษาตัวเองให้หายเร็วๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็อย่างที่น้องใบเฟิร์นดัญญาเธอบอกละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการสละตำแหน่งนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะเธอเองก็ยังงงๆนะคะว่าข่าวนี้ออกมาได้อย่างไรค่ะส่วนเรื่องของการสร้างกระแสเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องการสร้างกระแสให้ตัวเองดังหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้ตัวเองมีตำแหน่งแล้วเนี่ยทุกคนก็รู้จักเธอแล้วนั่นเองค่ะมาต่ออีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะด้วยภาพบรรยากาศงานเปิดตัวนะคะ Habit Ice Wonderland ค่ะเรียกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของความเย็นในรูปแบบของเมืองน้ำแข็งใหม่ล่าสุดค่ะที่ความเย็นนะคะติดลบสิบห้าองศาค่ะและแน่นอนนะคะภายในงานนี้ก็ได้ครอบครัวอย่างพี่เปิ้ลนาคอนจูงมือภรรยาสาวคนสวยอย่างพี่จูนเนี่ยนะคะมาร่วมเปิดประสบการณ์ท้าความหนาวด้วยค่ะและเจอตัวทั้งคู่ในงานนี้นะคะต้องอัปเดตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนที่จะมีลูกคนที่สามเนี่ยนะคะอยากจะรู้จังเลยค่ะว่าพี่เปิ้ลของเราเนี่ยวางแผนเอาไว้ยังไงบ้างคะแล้วกับเรื่องของการผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละครล่ะคะตอนนี้เนี่ยนะคะได้ดำเนินการไปถึงไหนบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพี่เปิ้ลนาคอนเขาตอบจ้า
ก็เออ เอาจริงๆยังไม่ได้เข้าไปอ่ะ ก็นี่แต่งตัวอยู่ข้างนอกเนี่ยโคตรร้อนเลย เขาบอกกำลังจะให้เข้าไป
ก็เลยใส่เสื้อ
ก็เลยใส่เสื้อเตรียมรอไว้ก่อน
ใส่เสื้อไปสามชั้น
ค่ะ กะว่าข้างในหนาวมาก
ไหนอ่ะ กะว่าข้างในบางนาหนาวมากอ่ะ
อ่าฮะ
ยังไม่ได้เข้าเลย
ค่ะ
เหมือน เหมือนห้องห้องแช่ครัวขุนน่ะ
หนาวมากเลย
เอาหน้าเข้าไปครึ่งหน้ามันมันเย็นครึ่งหน้า คือไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์
ค่ะ
หน้าตึงงี้เลยอ่ะ
พี่เปิ้ลคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็มีสองแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเอาอีกฮะเอาเรื่อยๆใช่ครับเดี๋ยวจะ
เนาะ สักห้าไหมคะ
กะว่า
ครบห้าเลย
หกได้ไหมฮะ
เออ
เล่นทีละครึ่งเหรอ ก็ก็ ก็วางวางวางแผนไว้แล้วครับรออีกสักพักหนึ่งให้ให้ออก้าเขา อะไรอะไรอะไร เขินเขินก็กะว่า แล้วแต่อารมณ์ดีกว่ามั้ยพี่คือถ้าอารมณ์
เออจริงๆจูนไม่ค่อยอยากมีแล้วนะคะมีสองคนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราเลี้ยงอะเขาไม่ได้เลี้ยงไง
คือ จูนเขาไม่อยากมีลูก แต่เขามีแต่อารมณ์ ก็ ร้านอาหารก็ดีครับครับก็พี่น้องนักข่าวก็ไปกินกันเยอะไม่ค่อยไม่ค่อยจ่ายตังค์กันด้วยแหละใช่ไม่รู้ทำไมนึกว่าเปิดมาให้เพื่อเพื่อเธอกันมั้ง นะฮะก็ก็ดีครับโคขุนที่รัชดาซอยสี่นะฮะก็เดี๋ยว The Toilet ก็กำลังจะกำลังจะมาฮะใช่ครับ แล้วก็รายการทีวีส่วนมากผลิตรายการทีวีมากกว่านะฮะอ๋อก็ คิดว่าละครคงจะยังนะฮะไม่ฮะไม่คงไม่เพราะว่าถ้ามีติดต่อน้องมาพ่อก็คงแย่งก่อน ครับผม <laughs> ไม่ฮะคงเขาคงไม่มีเวลาขนาดนั้นฮะและอีกอย่างคุมไม่ได้ด้วยครับ เพราะว่าสองคนนี้ ยังไม่เคยฝึกให้เขาเล่นละครนะฮะ ส่วนมากฝึกให้ไปเก็บลูกบอลบ้าง ฝึกให้ไปคาบคาบของเข้ามาอะไรเงี้ย
หมาแล้ว
อ๋อถ้าถ้าพวกงานโฆษณาอะไรเงี้ยได้ครับใช่ครับครับก็ ก็ก็ก็กำลังเพลินนะฮะ ก็สี่รายการก็ ก็หนักอยู่เหมือนกัน ใช่ฮะก็ทั้งไทยรัฐทีวีทั้งนิวทีวี แล้วก็อีกหลายๆช่องฮะก็มีทั้งเป็นมีทั้งเป็นเป็นวาไรตี้เป็นรายการเกษตรก็ทำ รายการเด็กก็ทำ โชว์ก็ทำ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังจะมีเป็นวาไรตี้ที่เป็น ความฝันของตัวเอง ครั้งแรก ที่คิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็คิดว่าอยากจะทำรายการนี้ฮะยันยันแก่ตาย ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเชิญเชิญไปด้วยงานเปิดตัวครับผม ฮะ ครับสวัสดีครับ
อย่างที่พี่เปิ้ลนาคอนบอกนั่นแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนมีลูกคนที่สามนั้นมีแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าตอนนี้ทั้งตัวออสการ์แกเอ่อตัวออสการ์เองแล้วก็ออกัสเองนะคะเริ่มโตเต็มที่แล้วค่ะก็มีวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องของการผันตัวเองเป็นผู้จัดนั้นพี่เปิ้ลบอกว่ามีโอกาสได้หยิบยื่นบทละครเนี่ยนะคะให้กับผู้จัดแล้วแต่ก็โดนตีกลับมาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพยายามทำให้ดีมากขึ้นแน่นอนต้องมีโอกาสแน่นอนจ้าแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักเบรกกันสักครู่เพราะว่าช่วงหน้าบันเทิงเนี่ยยังมีมาให้อัปเดตกันอีกเช่นเคยค่ะ